สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ แย่แล้วป้าแต๋นถึงขั้นกุมขมับ ช่องทางการทำมาหากิน หายวับไปกับตา เมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2566 หลังศาลตัดสินจำคุก 20 ปีสำหรับลุงพล หรือชัยพลวิภา คนดังแห่งบ้านกกอก ล่าสุดป้าแต๋นหรือนางสมพรหลาโพภรรยาของลุงพลได้ออกมาเคลื่อนไหว อัดคลิป แจ้งข่าวช่อง YouTube ลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ถูกปิด เผยแพร่ผ่านช่อง YouTube มนโอม ซึ่งมีคนติดตาม 1.64 แสนคน คลิปวิดีโอ 6.8 พันรายการ ป้าแต๋นถึงขั้นกุมขมับ ยอดวิวเฉียด 200 ล้าน คนติดตาม 4.8 แสนคน หายวับไปกับตา ประกาศเดินหน้าเปิดช่องใหม่ ระหว่างรออุทธรณ์ขอช่องคืน ป้าแต๋นยังบอกอีกว่า สิ้นปีเก่าก็ทิ้งสิ่งเก่าไว้ ช่องลุงพลป้าแต๋น Channel ถือเป็นช่องใหม่ เป็นน้องคนสุดท้อง ต่อจากช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ที่ถูกปิดไป และช่องมนโอม ซึ่งเป็นช่องของลูกชาย ดังนั้นอยากให้ FC มาช่วยกันติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่วยซื้อสินค้าด้วยสำหรับช่องทางการติดต่ออยู่ในช่องแสดงความคิดเห็น จะลงลิงก์เอาไว้ให้ พร้อมกันนี้ยังได้เปิดภาพคู่ลุงพลและป้าแต๋นที่จะใช้เป็นภาพโปรไฟล์ให้ FC ได้ชม เพื่อป้องกันการติดตามผิดช่องทางอีกด้วยสำหรับลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ช่อง YouTube ที่ถูกปิดไปนั้น ก่อนหน้านี้มีผู้ติดตาม 482,000 คน ยอดวิวประมาณ 197 ล้านวิว ล่าสุดจากการตรวจสอบเมื่อช่วงเช้าวันนี้ 23 ธันวาคม พบว่าช่องลุงพลป้าแต๋น Channel เริ่มมีผู้เข้ามาติดตาม และมีการลงเนื้อหาแล้ว 5 คลิป ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ